สวัสดีครับ ผมนายธันวาวงศ์ศรีนุกูล ผู้ลงสมัครนายกสโมสร นักศึกษามหาวิทยาลัยเนชั่นครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิตเตลจิตนะครับ ผู้ลงสมัครเบอร์สองครับ ก็วันนี้พรรคก้าวสู่ฝันของเรานะครับ ก็จะมีนโยบายหลักๆด้วยกันอยู่ที่ประมาณ สาม ข้อด้วยกันนะครับ โดยที่ข้อแรกนะครับ เราจะเน้นในส่วนของการรับน้องรถไฟนะครับ ที่จังหวัดลำปาง และข้อที่สอง เราจะเน้นในส่วนของควบคู่การเรียนกับการทำกิจกรรมไปพร้อมๆกัน ข้อที่สามมีอะไรครับ
ครับ ข้อสามครับ เราจะจัดเช่าล็อกเกอร์สำหรับนักศึกษานะครับ
ถ้าได้รับตำแหน่งในส่วนของนายกสโมหรืออุปนายกนะครับ ก็สิ่งแรกที่เราจะทำเลย ก็คือต้องขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ไว้วางใจเราให้เราเข้ามาบริหารงานในส่วนของมหาวิทยาลัยเนชั่นนะครับ สิ่งที่สองเลยเราจะทำกิจกรรมนะครับควบคู่การเรียนไปพร้อมกัน เพราะว่าแน่นอนครับมหาวิทยาลัยของเราครับจะเน้นกิจกรรมแล้วก็เรียนควบคู่ไปด้วย เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมากมายก็คือหนึ่งการเรียนกับทำกิจกรรมเนี่ยมันจะชนกัน ซึ่งมันจะมีปัญหาต่อนักศึกษาที่อยากจะทำกิจกรรมด้วย แต่ก็ยังไม่อยากที่จะทิ้งเรื่องเรียน ตรงนี้เราก็จะมีการแก้ปัญหาในส่วนของการที่เราจะวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ว่าแต่ละปีแต่ละช่วงงานเราทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้ติดขัดอะไรทั้งนั้นนะครับ ส่วนข้อที่สองนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของการบริการในส่วนของการเช่าล็อกเกอร์ ซึ่งแน่นอนครับเราเจอปัญหาต่างๆไม่อาทิเช่นบางคนจะเป็นในส่วนของนักกีฬามหาวิทยาลัย หรือว่าจะเป็นบางคนอาจจะมีธุระไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ แน่นอนว่ามหาวิทยาลัยเราเป็นมหาวิทยาลัยที่มีขนาดเล็กมีแค่ตึกเดียว สิ่งที่ทุกคนเอามาจากทางบ้านไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์แท็บเล็ตหรือว่าโน้ตบุ๊กต่างๆ บางคนก็เก็บได้ไม่ทั่วถึง อาจจะต้องมีบริการล็อกเกอร์ไว้เพื่อเขาเรียกว่าการทรัพย์สินของตัวเองเสียหายนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นในส่วนของการที่เวลาเราเก็บหนังสือบางคนก็ไม่อยากแบ่งหนังสือเข้าไปกลับบ้านหนักนะครับ เราก็จะมีบริการตรงนี้ไว้ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับต่อเพื่อนๆมากเลยทีเดียว แล้วก็รุ่นพี่ต่อๆไปด้วย ส่วนสุดท้ายนี้ก็คือจะเป็นการเรียนไปด้วยควบคู่กิจกรรม ก็คือแน่นอนครับเวลาเราเรียนอย่างเงี้ยเราอยากจะให้มีโครงการจัดติวหนังสือก่อนสอบ ทุกภาคไม่ว่าจะเป็นชั้นปีที่หนึ่งเป็นต้นไปหรือว่าชั้นปีที่สอง สาม เพราะว่าแน่นอนครับบางทีเราทำกิจกรรมเยอะเกินจนบางทีบางคลาสเราอาจจะโดนเรียนชดหรือว่าเรียนไม่ทัน อย่างนี้ก็จะมีโครงการที่จะเขาเรียกว่าเป็นทางฝ่ายวิชาการนะครับ ก็จะมีการเปิดติวนะครับ แต่ละรายวิชาที่คิดว่าเป็นวิชาที่หินหรือว่าวิชาที่ยากอย่างเช่นพวกกฎหมายวิทยุโทรทัศน์ หรือไม่ก็จะเป็นในส่วนของวิชาเศรษฐศาสตร์เป็นต้นนะครับ ก็ตรงนี้ผมอยากจะถามว่าโอเคมหาวิทยาลัยของเราเป็นมหาวิทยาลัยที่บางคนคิดว่าการเลือกตั้งมันเป็นจุดหนึ่งที่ไม่ควรที่จะเขาเรียกว่าใส่ใจมาก แต่อย่างน้อยเราก็เป็นการเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้เป็นหนึ่งเสียงในการเลือกตั้ง เพราะว่าแน่นอนในอนาคตหรือว่าปัจจุบันเนี้ยเราก็ต้องเลือกคนที่ดีเข้ามาบริหารงานที่เราอยู่ในองค์กรองค์กรนั้น หรือว่าในระดับประเทศอะไรประมาณนี้ครับ สุดท้ายนี้ครับอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ในการที่เรามาทำบริหารงานสโมตรงนี้ สิ่งแรกคือหนึ่งพวกผมต้องมีความเสียสละสองต้องมีความที่เขาเรียกว่า รองรับแรงกดดันด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนด้วยกันก็ดีหรือว่ารุ่นพี่ที่คอยดูผลงานต่างๆที่เราจะทำให้เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยของเราสิ่งแรกที่พรรคของก้าวหน้าของเราจะทำก็คือเราอยากทำให้ทุกคนมีความสุขทุกคนรู้จักกันทุกคนมีกิจกรรมร่วมกันอย่างอยู่กันแบบพี่แบบน้องเพราะว่าแน่นอนครับมหาวิทยาลัยของเราไม่ใช่มหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ นะครับเราถึงอยากจะให้อยู่กัน รวมตัวกันเยอะๆรักกันให้มากขึ้นกว่านี้ครับเพราะว่าในแต่ละชมรมแต่ละชั้นปีหรือว่าแต่คณะอย่างเช่นตอนนี้มันก็จะมีมหาวิทยาลัยเนชั่นศูนย์บางนาของเราก็จะเปิดสองหลักสูตรด้วยกันอย่างเช่นคณะบริหารและคณะนิเทศศาสตร์ซึ่งสองคณะนี้บางกิจกรรมเราไม่ได้ทำร่วมกันดังนั้นคือเราอยากจะจับทั้งสองคณะนี้มารวมเดียวกันเพราะว่า เรายังเป็นรั้วในมหาวิทยาลัยเนชั่นเราอยากจะให้ทุกคนว่าเอ้ยเราอยู่มหาวิทยาลัยเนชั่นเราไม่ได้แบ่งพรรคแบ่งพวกว่าเอ้ยเราอยู่คณะนิเทศศาสตร์หรือว่าคณะบริหารธุรกิจครับอย่างเช่นสโลแกนที่เราคิดว่าคือก้าวสู่ฝันก้าวสู่ฝันก็คือก้าวแรกก็คือในก็เหมือนกับเราก้าวมหาวิทยาลัยเราควรที่จะไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆหรือว่ารุ่นพี่นะครับสู่ฝันก็คือแน่นอนต่างคนต่างมามหาวิทยาลัยเนชั่นต่างคนต่างมีความฝันต่างคนอยากเป็นนักเอ่อนักจัดรายการวิทยุผู้ประกาศข่าวหรือว่าจะเป็นในส่วนของครีเอทีฟดังนั้นเวลาเรามาเรียนจุดๆนี้ครับเราถึงจะพาเพื่อนๆหรือว่า ทีม รุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าทีมสโมหรือว่าทั้งเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็อาจารย์อย่างเงี้ยครับเราก้าวสู่ฝันไปด้วยกันแล้วถึงวันนั้นที่วันสำเร็จคือวันที่เราจบปริญญาที่นี่ ครับสิ่งที่เราอยากจะคาดหวังก็คือเราเข้ามาบริหารแล้ว เราอยากจะทำความฝันตรงนี้ให้เป็นจริง สุดท้ายนี้พวกผมก็ฝากพรรคก้าวสู่ฝันนะครับเป็นหมายเลขสองนะครับก็ผมธันวานายกิจจรจิตแล้วก็
ครับผม ธันวาครับวงศิลป์กูลครับ
ครับพวกเราทั้งสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ฝากเบอร์สองไว้ให้เพื่อนๆเข้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับในวันเวลาที่มหาวิทยาลัยเนชั่นของเรากำหนดไว้ขอบคุณครับ